อืมใช่มันจะแข็งมันจะโยกตรงจอยเนี่ยมันไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เออเมื่อคนเอ่อตรงข้อต่อมันจะติดมันจะขัด อืม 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 โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดประตูลมไม่เป็นไรนะ ลากไปเลย อืม โอเคจับไหนจับไหน จับอะไรจุดอะไรชี้สือ ชี้สือ ถ้าเด็กดื้อๆนะเนี่ยคุณหน่องเนี่ยถ้าเด็กดื้อๆไม่ต้องไปตีตูดมันกดจุดนี้ป๊บมันว่าไม่ดื้อแล้วครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อครับฟังแล้วครับฟังแล้วครับเออ
เอาแบบนี้
เอาจุดตรงนี้เลยจุดนี้เด็กมันจะเข็ดเลยมันกลัวมันกลัวมากนะกดป๊บนี่เป็นเหมือนกับจุด จุดจีนเนี่ยจี้จุดจึ๊ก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 เฮ้ย มันกระดูก จุดนี้ก็มันกระจุดนี้แบบโอ้ไม่อยากจะนี่เลย
เส้นเลือดหน้าผากขึ้นเลย
อืมนะเออเนี่ยเนี่ยบางทีจะมาชอบถ้าทำทานมันจะดังป๊อกเลยนะบางคนก็ไม่ดังก็แล้วแต่ อืม อืมอืมตัวนี้เบาไหม อืม โล่งเลยไหม อืม โอเคเรียบร้อย ต่อไปโอ้เมื่อกี้มีฟ้าช็อตฟ้าผ่าไปยัง ยังอ่ะ ถ้าฟ้าช็อตเนี่ยเออเมื่อกี้ลืมไปโอเคเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะเอาช็อตให้ดูนะ โอ้นี่นี่ผ่านสนามรบมาเยอะเลยเนี่ยนี่ก็เป็นแผลเลยนั่นก็เป็นแผล แต่น่าจะเป็นแค่เอ็นขาดไม่ถึงกระดูกหลุด อ่ะยกขึ้น กดลง เห็นไหมกดลงนะไปซ้ายไปขวาหมุน โหข้อนี้ไม่ค่อยดีข้างนี้ไม่ค่อยดี ยกขึ้น กดลง ไปซ้ายไปขวาหมุน กด ยกขึ้นกดลงไปซ้ายไปขวาหมุน
ไม่เจ็บคอลอย
ข้อมือข้างนี้จะมีปัญหา
ใช่ครับใช่
ข้อมือข้างนี้ไม่ปกติเท่าไหร่มันจะออกเหมือนกับหลวมๆอ่ะมัน
ใช่ครับมีเสียงก๊อกแก๊ก
เราตีมวยมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ตีมวยครับ เราไปดูนักมวยนะพวกตีมวยทั้งหลายนักมวยข้อนี้จะพังหมดเลยเคยเจอเพราะว่ามัน ต่อยเยอะนะอันนี้อันนี้น่าจะเคยอุบัติเหตุข้อมันจะออกหลวมๆ
ทำให้หายได้ไหมครับผม
นะเป็นมานานหรือยังอ่ะ
น่าจะประมาณปีนึงครับ
ไปทำอะไรมาล้มหรืออะไร
ผมว่าน่าจะเจ็บจากแค่เหมือนแบบไป วิดพื้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถูกถูกถูก
ใช่ครับ
วิดพื้นถ้าผิดท่านะมือไว้อันนี้
มันเป็นแค่เหมือนเวลาถือของหนักๆแล้วมันจะแป๊บ
ใช่ใช่ถูกแล้วเนี่ยเห็นไหมข้อมันจะต่างจากนั้นเลยมันจะมันมันจะออกแบบว่ามันกระดูกมันไม่เข้าที่มันหลวมๆมัน
เคยไปโรงพยาบาลมาด้วยครับค่าตรวจสี่พันครับแล้วก็ไม่ได้
แค่ตรวจอะไรเลย
ตรวจแค่พูดด้วยครับว่ามัน แค่บอกว่ามันมีเครื่องนี้อยู่ในกรุงเทพนะสี่พัน
โรงพยาบาลอะไร
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะครับที่มันเป็นเข้าไปนอนทั้งตู้เขาเรียกอะไรนะ
สแกน
นั่นแหละครับ
สแกน
เขาบอกว่ามีเครื่องนี้อยู่ในกรุงเทพนะสี่พัน
ก็คือ
ไม่ที่ผมบอกคุณเนี่ยสี่พัน
อ๋อแล้วก็ยังต้องเสียค่า
ใช่ใช่ครับ
ค่าค่าเข้าไปนี่อย่างต่ำเจ็ดพันห้านะ
ใช่ครับใช่
อ่าออกออกอะไรนะต้าน ต้านต้านออกแรงสู้ต้านต้าน
คนไทยเข้าเจ็ดพันใช่ไหมคนลาวเข้าสาม
เออเนี่ยเห็นไหม
ขั้นต่ำเจ็ดพันห้า
นี่แหละ เอาแม่เข้าไปแล้วสามหมื่นหก
เออโดนไปละเออ ออกแรงสู้ เนี่ยมันต้องโดนจ่ายตังค์เยอะๆมันถึงจะนี้
ครับเพิ่มไปด้วยครับเมืองไทยมีค่าบอกด้วยว่ามีเครื่องนี้อยู่นะอีกสี่พัน
ใช่ไหม สี่พันเนาะ
ใช่
ข้าบอกเฉย
อืม
มึงเข้า Google ก็ได้
อืม อืม
จะมาบอกแค่นี้ใช่ไหม
อืม
งอนเลยอะ
ไม่อินโดอินโดก็อินโดมาพม่าลาวมาเลเซียมามาโรงพยาบาลไทยเยอะเลยเพราะยังไงเขาว่าโรงพยาบาลไทยเนี่ยถูกกว่าสิงคโปร์แล้วก็ดูแลดีอ่าแต่อะไรนะถ้าสิงคโปร์ป่วยโอ้โหแบบว่าหลักหลักล้านอ่ะอ่า
งอนหมอเลยอะ
มีลูกศิษย์มาพ่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดแตก เหมาเครื่องบินมาห้าพันดอลลาร์มาสิงคโปร์ผ่าต้องผ่าตัดหมดไปอีกอ่าประมาณสองล้านอ่ะประมาณหมื่นมาสองหมื่นดอลลาร์เนี่ยอ่าอ่าอ่าแล้วเสร็จแล้วนะยังไม่หายนะอ่ายังไม่หายนั่งเครื่องกลับไปป่วยไปเป็นเจ้าชายนิทราอยู่หกปีเออ อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้านเสร็จแล้วใช่ไหมเอานิ้วล็อกใช่ไหม เออ ผ่านี่สมองออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะอ่า อ่า โอเคต่อไปเมื่อกี้ท่านี้ไม่อยากจะสอนละพอดีเมื่อก่อนหมอโก้เอาไปโชว์ที่อ่าพระทิเบตเมื่อกี้แต่มาเปิดทิเบตให้พอดีไปกระชากกระตุกเนี่ยกระตุกกระชาก พระผู้ใหญ่ท่านพอกระชากปุ๊บไม่รู้อีท่าไหนพรุ่งนี้เช้าพระโอ้ยแตะตรงนี้แตะตรงนี้เขาเจ็บเอ๊ะแต่มาก็งงว่าหมอโก้ไปทำอะไรอ่ะก็ไม่รู้อ่ะเพราะหลวงพ่อนี่มันลองภูมิไงอ่ะจุดนี้อะไรจุดนี้อะไรจุดนี้อะไรไอ้ โก้ก็ไม่ได้เรียนหมอจีนไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยแกก็จับเลยกระตุกเลย ชักเออโหป๊าดมันขึ้นสมองขึ้นไฟฟ้าพรุ่งนี้เช้ามากดตรงไหนก็เจ็บอาตมาเอาเป็นเรื่องเลยอาตมาทำไงเนี่ยแต่อาตมาก็เลยชวนนวดนวดน้ำมันทานะทาให้หลังจากนั้นมาอาตมาก็เลยไม่รู้หมอโก้ไปกระตุกอีท่าไหนอาตมาก็เลยไม่ท่านี้อาตมาก็เลยตัดไปเลยนะท่าที่ไหนแบบว่าลูกศิษย์สอนไปแล้วบางทีไปทำคนบาดเจ็บหรือว่าอะไรอาตมาก็เลยไม่รู้แต่ที่จริงมันอยู่ที่ว่าเราต้องกะจังหวะให้เขาอะไรนะ นอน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 ตรงๆอย่าให้เขาเก่งนะถ้าเขาเก่งไม่ได้นะอ่าเราก็จะจับข้อมือเหมือนกัน แล้วก็ดึงมันแนวตรงๆนะอ่าดูนะไฟฟ้าช็อตจะเป็นยังไงนะ อืม
อืม
อืมช็อตไหม
อืม
ถึงถึงจอมประสาทนี่เลยนะแล้วก็เขย่าเขย่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าแล้วก็ ทุบตรงนี้หน่อยนึง อืมนี่ก็เขย่าเขย่า อืมโอเคยกแขนขึ้นสิยกแขนขึ้นยกยกขึ้นออกแรงสู้สู้สู้กัน มีแรงยังอ่าแรงแล้วนะ
ช็อตจริง
อ่าข้างนี้ฮะ
ช็อตเฉยช็อตเลยครับ
ช็อตเลยใช่ไหม
ช็อตเลย
เออข้างนี้ยังไม่ได้ช็อตนะ
โอ้
เออ
fuck
ฮะ ช็อตนะช็อตนี่มันเมื่อวานใครที่โดนไม้ตอกอ่ะจำได้ไหม
จำได้
โอ้โหมันไปถึงอันนี้เลยอันเดียวกันนะ
มั่นตาขยายมั่นตาขยายเลย
ประสาทตี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของเราที่ไฟช็อตแบบนี้แหละ มันบอกไม่ถูกต้องเจอเอง
ยังอยู่ใช่ไหม
บางคนชาจิ๊บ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 เลยอ่ะ แล้วขยับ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 โอเคเอาลองว่ายน้ำดูสิ สองข้างสองข้าง อันนี้เวลาดึงกระตุกก็อย่าไปแรงมากนะถ้าคนแขนเล็กๆตัวใหญ่ๆถ้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเป็นไรแรงๆเดี๋ยวจะมีอยู่ท่านั่งนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยอ่ะ เราซ้อมกันหนึ่งรอบเดี๋ยวก็ขึ้นมาท่าเข่าดีไหมอ่ะ
ดีครับ
ประจำเลยประจำที่เลยจับคู่กันเลย
ดีไหมดีไหม
มันช็อตแรงครับ
ฮะ
มันช็อตแรงมากข้างขวาเมื่อกี้ตกใจเลย
ตกใจเลยด้วย
ช็อตช็อตแรงจริง
เออ ถ้าช็อตนี่แสดงว่าอ๋อพอดีเรามีผ่าตัดได้ไงสงสัยเส้นมันอันนี้
ข้างซ้ายช็อตนิดเดียวข้างขวาช็อต
อ้าวปากกาเนี่ยครับ
ช็อตระเบิด
ก็เลยไหม
อันนี้ของใครเอ่ย
นี่เขาเรียกว่าไฟฟ้าช็อต เออเราเอาเตียงไหน
เปียกเหรอ
เตียงมองเห็น ได้ได้เตียงเก่านั้นนะขยับขึ้นมาไหน
อ่าพี่พี่นอนข้างไหน นอนข้างได้
มาผอมเลยเนี่ยเชือกรัดเอวหลวมเลย อ่านี่ขยับเตียงมาอีก
ก็ใช่อยู่ครับ